สวัสดีค่ะทุกคนก็มาต่อกันเลยนะคะ ออมก็อยู่ในโหมดคลาสสิกนะคะ โอ้เร็วจัง <laughs> โอเคค่ะ ก็ จากที่เล่น Brawl ไปตามเมื่อกี้นะคะ ซ้อมมือค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ เล่นคลาสสิกนะคะ มากับเพื่อนคนนึงค่ะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ ว่าจะเล่นตัวไหนดี ทุกคนว่า เดี๋ยวจะแมตช์นี้ลองไม่เล่นโอเดตนะคะ บาดังแล้วกัน หรือว่าลิงดี อ่ะ บาดัง
No one can escape my iron fist.
โอ้ ไม่มีเมด โอ้ จบแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเล่นยูโรรา
You should be ashamed for not trusting yourself.
<laughs> ก็คือไม่มีอะไรเป็นไปตามแผนเลย โอเคค่ะ ออมก็จะเล่นยูดอร่านะคะ แล้วก็มากับเพื่อน ข้างล่างนะคะ เล่นเรสลี่ค่ะ ชื่อในเกม ปีศาจนะคะ ซึ่งเขาเล่น fighter เป็นหลักค่ะ อ้าว ไม่ได้เลือกอะไรเลย โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ อือหือ วาเรีย มินซิต้า จูร่ง ซัน แมตช์นี้ว่าจะ ลองเล่นตัวอื่นที่ไม่ใช่ mage นะคะ แต่ว่า นั่นนะคะ น่าจะ ฟ้าคงส่งให้เราต้องเล่น mage นะคะ ไม่งั้นก็เห็นเพื่อนๆบอกว่าเสียง เกมค่อนข้างเบานะคะ ซึ่งตอนนี้น่าจะโอเคแล้วหรือ เปล่า
Welcome to Mobile Legends!
ซึ่งก็ปรับใหม่แล้วนะคะ ก็พยายามจะเอาไมค์ให้อยู่ใกล้ๆ เพราะว่า
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
เวลานี้ค่ะ สมมติพูดแบบไกล ๆ เสียงก็จะเบานะคะ
Smash them!
ซึ่งตอนนั้นออม น่าจะแบบ
All troops deployed!
เอาไมค์ไกลไปหน่อยนะคะ ก็เลย อาจจะ ได้ยินเสียงเบา นะคะ เสียงพูดออม เสียงเกมก็เลยดัง ก็ออมก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่คอมเมนต์มานะคะ ออมก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ตอบทั้งหมดนะคะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แบบคอมเมนต์มาหา
Another word for compromise is failure.
ออมนะคะเอื้อ มันจะเอื้อยังไง นี่ แลกหมัดนะคะ ปากิโต้เรา ออกจากเก
To change the world,
ม
start by changing yourself.
ปากิโต้เราฟาร์มนะคะ วาเลียเนี่ย เหมือนจะเล่นง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ง่ายเลย
<laughs>
ก็
What limits you is not magic itself,
ช่วงนี้ช่องข้าพโต้ยก็
but the way you use it.
ไม่ค่อย โอ้โหนิดเดียว โอ้โห ช่องข้าพโต้ยก็ น่าจะติดธุระนะคะ ช่วงนี้ก็เลย ไม่ได้ ไม่จริง อย่าเพิ่งกลับ โอ้ ว้าว ได้ด้วย ก็เลยไม่ได้แบบ โอ้ คอมโบโอเดตจอห์นสันนะคะ ก็จริงๆออมก็อยากทำ โอ้
Would you like to have a drink with me?
เอื้อ อุ๊ย เพื่อนไม่เห็นเหรอ เอื้อ โอ้โห ปากิโต้ไม่เห็นนะคะ อยากทำแบบคอนเทนต์หนึ่งก็คือแบบ ออมเล่นจอห์นสัน แล้วก็คาบาโตยเล่นโอเดต นะคะ
What limits you is not magic itself, but the way you use it.
โอ้ โห ไม่เคยจะมีใครผ่านมาได้ โอ้ ก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าจะเป็นยังไง วาร์ปกลับไม่ได้ไหม ได้อยู่นะคะ โอ้โห เพื่อนเราโดนรุมนะคะ ตอนนี้เราไม่มีแทงเลยนะคะ ฝั่งนั้น โอ้ มี อุ๊ย เพื่อนสาบแล้ว
To change the world,
อุ๊ย
start
โอ้โห โอ้โห
lightning.
โอ้ อุ๊ย โอ้โห โอเค ไทเกียว เรามีไทเกียว ก็เห็นเพื่อนอยาก เห็นออมโอ้
Another word for compromise is failure.
เล่นแบบ นักฆ่า อะไรเงี้ย ฟาร์ม ป่า ก็ออม
I know who I am,
เอื้อ ต้องตายแล้ว นี
and you will soon know as well.
่ ออมไม่อยากเป็นภาระเพื่อนนะ ถ้าจะมาให้ออมเล่นฟาร์ม คือตัวฟาร์มเนี่ย ค่อนข้างจะแบบเป็นความหวังของหมู่บ้าน เลยนะคะ ฟาร์มดี ก็ดีนะคะ พูดอีกก็ถูกอีกค่ะ ฟาร์มดีก็ดี
An enemy has been slain.
ว้าว มันหายไปค่ะทุกคน
Initiate retreat.
เดี๋ยวขึ้นไปช่วย อุ้ย โอ้โห อุ้ยชูเรา กลับบ้าน เถอะ
Your team destroyed a turret.
ไอตัวเนี้ยก็ดึง อู้ ตกใจ
Another word for compromise is failure.
ตัวปลอมนะคะ จะคาป้อมเลยเหรอ อุ้ย ช็อตคีป เต็มเต็ม อู้ชัวเราไม่กลับบ้านเหรอ
To change the world,
โอ้โห จ้ะ
start by changing yourself.
อย่าเห็นโดนดึงนะ
An enemy has been slain. What limits you is not your
โอ้โหตาย นั่นไง
Lightning?
เอ้า ได้ด้วย ใส่ฟ้าฟาดไปเลย นี่
The more your fear grows, the smaller you become.
ว้า เฮ้ย อย่าเฮ้ย ไม่จริง
Request backup.
เราก็ฟิกเกอร์ไปเลยสิคะ ว้าว เฮ้อ นี่
An ally has slain the turtle.
ชูเนี่ย เรากอดป้อมไว้ดีกว่านะคะ เฮ้ย ล่าสุด แย่งเลน ชูแล้ว
Give life to magic, not magic to life.
กลับดีกว่าค่ะ มานาหมดนะคะ ก็เดี๋ยวจะหาเวลามาแบบคอมโบโอเดตจอห์นสันนะคะ กับช่องข้าประตู
An ally has been slain.
โอ้โห เอื้อ วิเลสลี่ มีใครอยู่ในนั้น
Lightning?
โอ้โห โอ้โห เลสลี่ โอ้โห โอ้ โห
Let's see who has the last laugh.
ไม่รู้ตัวไหนตัวจริงตัวปลอม
Our turret has been destroyed.
อุ้ย
An enemy has been slain.
อุ้ย นิดเดียวเอื้อเอื้อ
Killing spree.
ว้า ว ตายแน่นอน ทุกคนว่าจะตายไหม อ่ะ ตาย อู้ ไม่ตาย โอ้โห เกือบ โอ้ เรายังไม่ตายเลยนะคะทุกคน ว้าว ทุกคน มันช่างตื่นเต้น โอ้ย ไทเกียวเราสวยมาก
Team destroyed a turret.
โอ้ ไทเกียว โอ้โห เพื่อ โอ้โห
Killing spree.
โอ้ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Mega kill! Double kill!
ว้าว เฮ้ยเลสลี่ เฮ้ย ตายแน่นอน จังหวะนี้นี่
Triple kill!
ว้าว
Great play!
สุดยอด เลสลี่เรานะคะ
Another word for compromise is failure.
โอ้ เฮ้ย ตาย
Lightning, strike!
อุ้ย ไม่ตาย นิดเดียว เพื่อ โอ้โห
Your team destroyed a turret.
อุ้ย จูลงตุยบ้าง
An ally has slain the turtle.
ตานี้ ค่อนข้างดุเดือดนะคะ
Our turret has been destroyed.
อุ้ย ปากิโต้เนาะ
Our turret is under attack.
อุ้ย
Down.
เพื่อ อุ้ย โดนเตะ
Lightning,
โอ้โห
Down.
ก็ยัง รอด
Enemy double kill.
เอา สวยแล้ว
To change the world, start by changing yourself.
อุ้ย ป้อมยังอยู่ใช่ไหม ป้อมยังอยู่กับเรา เออ ป้อมยังอยู่กับเรา ป้อม ก็ไม่รอดอยู่ดีนะ คะ
Turret is under attack. Ally has been slain.
Out of control.
โอ้ ตายคู่ เลย
Well played. Well played.
โอ้โห ผิวจริงๆเลยชู
What limits you is not magic itself,
มันไปกันเป็นกลุ่มนะคะ
but the way you use it.
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Ally has been slain. Our turret is under attack.
อื้อหือ
Shut down.
ว้าว
Thank you.
อื้อหือ
The more your fear grows, the smaller you.
เอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อ
You have slain an enemy.
ว้าว เอื้อ โอ้ โห
Ally has been slain.
ไทเกียวเหรอ
Our turret is under attack.
Would you like to have a drink with me?
จะกันไม่อยู่แล้วทุกคน อือหือ โอ้โห จู่ลงหลบอยู่ในป่า
Our turret is under attack.
เพื่อ มัน เราเริ่มจะเสียเปรียบแล้วนะคะ มันเอาหลอดแน่เลย อู้
Ally has
เออ อุ้ย
slain an enemy.
ตายแล้ว
Has been slain.
อุ้ยปากิโต้เราไปถึงนู่นแล้ว
An enemy has been slain.
ว้าว สุดยอด
Our turret is under attack.
To change the world,
รู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ
start by changing yourself.
ไปอยู่กับไทเกียวดีกว่า
Follow me.
Gather at the Lord!
Okay.
ให้ไทเกียวรับดาเมจ
Give life to magic,
Well played.
not magic to life.
เพื่อ
Killing spree.
ยา
Our
นี่อุ้ยโอ้โหคีปดันบ้านโอ้โหอุ้ย
kill. An enemy has been slain.
อุ้ยสู้ไม่ได้เนี่ย
Double kill.
โอเคเลสลี่อุ้ยบาดังเราเกือบตายไม่ ใช่
I know who I am,
ไทเกียวเราเกือบตายนะคะ
and you will soon know as well. Gather at the Lord!
โอ้โห ก็เห็นเพื่อนๆแบบถามมาว่าออมเล่นช่วงไหน
Another word for compromise is failure.
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ เป็นเวลาแบบที่ชัดเจนนะคะว่าเล่นช่วงไหนโอ้
An ally has slain Lord. Killing spree.
โอ้โหก็ถ้าแบบอะไรลงตัว
Let's see who has the last laugh.
เดี๋ยวออม ก็จะโพสต์ในช่องนะคะว่าจะมา stream เวลาไหน
Your team destroyed a turret.
อุ้ย เดี๋ยวจะแจ้งทุกคนอีกทีหนึ่งนะคะ
Ally has been slain.
แต่ก็ stream ในช่องน่าจะไม่ YouTube TikTok ระหว่างนี้นะคะ ประมาณนี้ ก็ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะ
Your team destroyed a turret.
แบบ มีเวลาก็จะมานั่งเล่นนั่งอัดนะคะใครได้หลอดไปกับเลสลี่
To change the world, start by changing yourself.
โอเค flicker เราพร้อมแล้วนะคะ ว้าว ต้องลองให้ชูมันเตะกระโดดเตะใครสักคนก่อนค่ะ นี่
Would you like to have a drink?
เราก็จะ stun มันได้
Lightning?
นี่ เราก็จะ stun มันเลยนะคะ มันก็จะทำอะไรไม่ได้แบบ
Give life to magic,
ชั่วขณะหนึ่ง
Spree! An enemy has been slain.
not magic to life.
Shut down.
โอ้โห
Ally has been slain.
โอ้โห เพื่อ
Let's see who has the lightning?
อะไรตัวจริงตัวปลอม โอ้เหลือลิงคนเดียวนะคะ ระหว่างนั้นเราก็ดันรอนะคะ ลิงมันเอาอะไรมา
I know who I am,
อ๋อ มันเป็นป่า
and you will soon know as well.
ปกติถ้าออมเล่น <laughs> ลิงบาดังอะไรเงี้ย ออมก็จะแบบเน้นวาไปตีป้อมฝั่งนั้นฝั่งนี้นะคะ อุ้ยซุ่มดีกว่า วิโรล่าสายซุ่มนะคะ มันจะมาไหม
Another word for compromise is failure.
อุ้ยเพื่อนเปิดแล้ว
Lightning? Strike!
อู้
An enemy has been slain.
ลิงรอดใช่
The more your fear grows,
ว้าวไม่
the smaller you become.
รอด โดนเนสลี่ เก็บเอา
Our turret is under attack.
เราจะประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีกไหมเนี่ย บ้าน
Our inhibitor turret is under attack.
เคยนะคะ แบบถ้าเพื่อนๆติดตามก็คือแบบมัวแต่แบบ
Battle spell is ready. Our inhibitor turret is under attack.
แก๊งนะคะ ไม่ได้ดูบ้าน โอเค มันไม่ได้อยู่แถวนี้ค่ะ โอ้
Let's see who has the last laugh.
มันก็ โอ้ เราได้หลอด
I know who I am,
โอ
Monster kill!
้ เนสลี่ เนสลี่ อุ้ย flicker ไปเลย นี่ flicker เข้าไป stun แล้วก็
Give life to magic,
ช็อตเลยนะคะอุ้ย
not magic to life.
มีคนจะมาข้างหลังนะคะ อุ้ย
The more your fear grows,
โอ้
Godlike.
โอ้โห ไทเกียว สุดยอด จังหวะนี้แหละ อ้าว มีคนหายคนหนึ่ง อ๋อ อยู่นี่ จังหวะนี้แหละ เราก็ต้องตีป้อมไปเลย จ้าตีบ้านสิคะรออะไร
What limits you is not magic itself, but the way you
โอ้
Team destroyed a turret.
อุ้ย เฮ้อ
Ally has been slain. Shut down.
อุ้ย นี่ อ๋อ ยังดีนะคะที่เรามีหลอด เกือบตายหมด
Victory!
เมื่อกี้มันเกิดแล้วนะคะ ว้าว ยินดีต้อนรับ การกลับมาของออมนะคะ เย้ MVP ค่ะ คุณได้ MVP 415 ครั้ง ว้าว คิวไป 8 นะคะ แล้วก็ตายไป 2 ค่ะ ว้าว ก็ดีค่ะ เพื่อนเราเรสลี่นะคะ ก็ได้ทองค่ะ ว้าว ชูเนี่ยเป็นตัวเปิดนะคะ ซึ่งถ้าได้น้อยก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเปิดให้ทีมเลย ก็คือเป็นตัวไฟเหมือนกับไทเกียวของเรานะคะ แต่ก็ได้ทองเพราะว่าแบบช่วยเพื่อนไป 18 เลย นี่ฝั่งนั้น เฮ้ย ฝั่งนั้นชูฝั่งนั้นได้ทองแดงนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนเราก็เล่นได้ดีค่ะ มา เดี๋ยวแมตช์ต่อไป เดี๋ยวจะลงแรงนะคะ มาดูว่าจะเป็นยังไง ติดตามรับชมได้เลยค่ะ